อะแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซิมสุดแปลกไปซิมสุดปังของเรากันอีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับน้องโนสนโนแคร์นะคะ ไม่ใช่สโนไวท์แต่อย่างใด แต่เขาเนี่ยอยากจะมีทายาทเป็นสโนไวท์นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาแบบนี้รูปร่างแบบนี้มีลูกมีหลานไปเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถเป็นสโนไวท์ได้ภายในกี่รุ่น ยังไงก็อย่าลืมทายกันด้วยนะคะว่ากี่รุ่น และนี่ก็คือหน้าตาของน้องโนสนโนแคร์ของเรานะคะ สิ่งที่ต้องปรับแก้ก็จะมีเออเอ่มโอเค ต้องแก้ทุกส่วนนะคะ ก็จะมีในส่วนดีก็คือเขาตาโตมาก เขาตาโตมาก แล้วถ้าเราแบบลดตาเขาลงนิดนึงนะน่าจะเป็นคนที่แบบแบลกูเป็นสโนไวท์ที่แบบแบลกูบแน่นอนนะคะ ในรุ่นลูกรุ่นหลานของเรา อุ้ยคุณมอร์ติเมอร์คิดถึงจังเลยอะตั้งแต่เล่นซีรีส์เจ้าหญิงก็คือเราไม่ได้เจอกันเลย เออ อ้าว <laughs> มอร์ติเมอร์ถึงกับเดินหนีอ่ะคุณผู้ชมไปไหนคุณ คุณจะหนีน้องโนสนโนแคร์ของฉันไปไหนคะไม่ได้หรอก ไม่มีทางหนีฉันได้หรอกนะคะคุณมอร์ติเมอร์คิดถึงจังเลยอ่ะไม่เจอกันตั้งนานวีวายตายแล้ว เสื้อสีแดงเหมือนกันเลยอะค่ะท่าทางจะเป็นเนื้อคู่กันนะคะเนี่ยลุงงี้เราน่าจะไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสักหน่อยไหมคะคุณมอร์ติเมอร์สนใจไหมสนใจไหมคุณเนี่ยดูดีตลอดเลยนะคะ <laughs> อุ้ยเขาก็แบบว่าเล่นด้วยอุ้ยเขาชวนเราไปวูฮู้อ่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดา หลงรักน้องโนสนโนแคร์เขาแล้วนะคะ เพียงเท่านี้หัวใจก็ขึ้นแล้วว่ะแก อุ้ยคุณเนี่ยปากดูน่าจุบจังเลยนะคะอุ้ยอ่าคุณมอร์ติเมอร์คะถ้ากินหมูกระทะเนี่ยจะเจอเนื้อย่างแต่ถ้าคุยกับเราเนี่ยจะเจอเนื้อคู่นะคะ โอ้ยตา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 ยโนสนโนแคร์นะคะมาค่ะคุณมอร์ติเมอร์ขอมวบสักหน่อยนะคะ มามา มวบอุ้ย อุ้ยตายแล้วโนสนโนแคร์ปังไม่ไหว มาค่ะคุณมอร์ติเมอร์ให้สองเรานั้นได้เปรมปรีกันนะคะอู้หู อู้หู ไปแกคุณผู้ชมไม่ธรรมดา โอ้โหและตอนนี้น้องโนสนโนแคร์ของเราก็คือแพ้ท้องไม่ไหวเลย เดี๋ยวเราไปดูตอนคลอดกันเลยนะคะ มาค่ะรุ่นที่สองของเราเป็นผู้หญิงนะคะ เราจะตั้งชื่อว่าอ่าสสนีแล้วกันนะคุณผู้ชมยังเป็นน้องสโนไม่ได้นะคะก็สนีไปก่อนก็แล้วกันอุ้ยคลอดออกมาโอ้ยตายละสีผิวยังได้คุณแม่อยู่เลยแม่เจ้า โอ้โห ดูทรงแล้วดูทรงแล้วน้องสนีของเราก็น่าจะยังเป็น <laughs> ซิมแปลกอยู่นะคะดูจากเอิมนะตั้งแต่วัยทารกเลยละนี่เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห แต่คือแบบ โอ้โหเชื้อแรงมากอะคุณผู้ชมอันนี้คือแบบแทบไม่ได้แก้ส่วนไหนเลยมีคิวนะคะที่แบบว่าโผล่ขึ้นมาแล้วเออเขามีคิวแล้วนะรุ่นที่สองนี้แล้วก็เออกามก็ดีขึ้นแหละเนาะอืมดีขึ้นดีขึ้นแหละและนี่ค่ะคือชุดที่ดิฉันจะเอามาล่อเหยื่อในวันนี้เป็นยังไงคะสไตล์การแต่งตัวของน้องสนีของดิฉันเลิศไม่ไหวอุ๊ยแล้วผู้ชายคนนี้ใครอ่ะ อุ๊ยตายแล้วหล่อล้ำ handsome มากเลยนะคะโอ้ยหนวด firm ด้วยอุ๊ยคุณแบรนด์ค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห step ดีด้วยเอวพิวเอวพิวเอวหวานซะด้วย ตายแล้วแบบนี้มันก็ตรงสเปคน้องสนีเลยสิคะอุ๊ยแต่คนข้างหลังก็ดูดีนะคะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องรักเดียวใจเดียวสิโอเคเดี๋ยวเราจะทำการชมเชยจากใจจริงนะคะคุณเนี่ยดูดีดูแรงดูเร็วเหมือนรถสปอร์ตเลยนะคะ <laughs> อยากรู้จังว่าบนเตียงจะเร็วจะแรงเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> อุ้ยตายแล้วอุ้ยนี่ไปกะโชว์ step มากขึ้นเลยมาไม่ไหวละสนีไปโชว์ step บ้างลูกไปเต้นโชว์เขาหน่อยว่าเราก็เอวผิวเอวหวานเหมือนกันนี้ไปกะอืมอะตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่เป็นยังไงล่ะคะโอ้ยสนใจไหมคะเป็นไงคะเอวฉันหวานไหม <laughs> ตายละเป็นไงน่ารักว่ะคุณแบนคะแค่แมวอ่ะมันชอบร้องแค่มองอ่ะก็ชอบแล้ว <laughs> โอ้ยมามาคุณแบนขอฉันจูบสักหน่อยนะคะ
ตายแล้วทำไมอีผู้หญิงคนนี้มันจิกผู้ได้เนี่ย
โทษทีนะเจก็คนมันสวยอะมาค่ะคุณแบนถึงเวลาของสองเราแล้วสินะไหนดูซิว่าลูกของฉันเนี่ยจะเป็นสโนไวท์ได้หรือเปล่าอุ้ยคุณแบนค่ะใจเย็นๆสิ บ้าบอเอวผิวจริงๆด้วยนะเนี่ย <laughs> ไหนดูสินอกจากเอวพิวแล้วเนี่ยจะมีน้ำยาอะไรบ้าง และแล้วนะคะน้องสนีของเราก็ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูตอนคลอดกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยโอ้ยเรียกหมอตำแยให้หน่อยจ้า
โอเค ไหนดูซิว่าจะได้เป็นอ่าได้เป็นลูกสาวนะคะรอบนี้ก็ชื่อเป็นสเน่แล้วกันนะคะไม่ใช่เสน่ห์นะคะ <laughs> สเน่เฉยๆอ่าไหนดูซิว่าสีผิวเนี่ยจะเป็นยังไง ชัดเจนชัดเจนเอาจริงๆสีผิวแปลกๆเนี่ยมันแก้ยากมากคุณผู้ชมคือสโนก็สโนแหละมันก็ขาวจริงแต่มันขาวอมเทาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉียามันจำนับคืนส่วนผมนั้นช่ำคืนงับ
อุ๊ยแต่หน้าตาเขาดูดีขึ้นนะดูดีขึ้นจากเจนที่สองนะคุณผู้ชมในวัยเด็กอะปะดูวัยผู้ใหญ่กันในสาม สอง หนึ่งวู้ฮู้ เป็นยังไงคุณผู้ชมกามมาแล้วค่ะกามมาแล้วจมูกเริ่มมานะคะเอ้ยดูดีแต่เนื้อปากเนี่ยเอาไปบ้างนะเก็บไปบ้าง <laughs> อุ้ยแต่ตาเขาก็แบบว่า drop ลงแล้วนะคะเล็กลงแล้วแต่ก็ไม่แน่หรอกบางทีรุ่นต่อไปเนี่ยตาโตเป็นไข่ห่านเลยนะคะได้เชื้อแบบว่ารุ่นยายรุ่นแบบว่าป้ามาเอ้ยใช่เหรอป้าเหรอไม่ใช่เออยายทวดเออนั่นแหละอะดูเหมือนว่าคุณพ่อของเรานี่จะชอบเต้นจริงๆนะคะโอ้โห ดิฉันเพิ่งจะคลอดออกมาคุณพ่อก็กลับมาเต้นที่ผับอีกแล้วแต่ว่าผู้ชายคนนี้นี่มันยังไงคะคุณมาเชลคะคุณนี่ก็เอวผิวเอวหวานดีเหมือนกันเลยนะดิ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ คุณมาเชลคะถึงแม้ว่าเขาจะห้ามไม่ให้แมลงวันคู่กันแต่เราก็สามารถคู่กันได้นะคะ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรนะอุ๊ยแต่คุณดอนนะคุณดอนเพิ่งมาเลยตอนนี้อะค่ะไม่ทันแล้วอะค่ะฉันเลือกเหยื่อไปแล้วอ้ายตายแล้วคุณดอนนี่ก็พิวเหมือนกันนะคะเนี่ยว้าย เป็นไงทาสรักคุณดอนคุณผู้ชมคุณมาเชลคะ A ถึง Z เนี่ยชอบตัวไหนก็ไม่รู้แต่ I อะชอบ you นะคะ <laughs> ตายแล้วอุ๊ยคนนี้ก็ดีอะอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วไปรีบกลับบ้านกันดีกว่าค่ะไม่งั้นไม่งั้นเสน่ห์จะชนทนไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> โอ้ยดูดีกันไปหมดเลยมาค่ะคุณมาเชลมาให้ฉันจูบสักทีนะคะอุ้ยเป็นไงคะปากฉันอวบอิ่มไหมคะเพิ่งฉีดฟิลเลอร์มาเมื่อวาน <laughs> โอ้ยไม่ต้องฉีดเลยนะเอาจริงเขาเกิดมาก็เป็นแบบนี้เลยอายค่ะผลิตทายาทรุ่นที่สี่นะคะอุ้ยคุณมาเชลไหนดูซิว่าจะได้เรื่องขนาดไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ตายละคุณมาเชล ไหนดูซิว่าจะได้เรื่องอย่างที่คุยไว้หรือเปล่า เป็นไงโถส้วมที่ฉันเคลือบทองด้วยนะคะโอ้โหตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยไหนดูสิรอบนี้ไม่
ต้องเรียกหมอตำแยนะจ๊ะ
เรียกหมอชนิสูตรมาเลยจ้ะ <laughs> ลงขนาดนั้นน่าจะไม่รอดแล้วเอาจริงๆอุ้ยไหนดูซิว่าลูกชายหรือลูกสาวโอ้โห โอเค ได้เป็นลูกสาวอีกแล้วนะเอ้ยเราได้ลูกสาวบ่อยนะเนี่ยว่าไปอ่าเราจะตั้งชื่อว่าน้องสนาละกันนะคะโอ้สโนยังไม่ได้ไงคุณผู้ชมสนาไปว้าวตายแล้วสีผิวได้พ่อภูมิใจจริงๆเลยค่ะในรุ่นนี้แต่ว่าสโนไวท์ต้องขาวปะเออเดี๋ยวเราต้องหาคนผิวขาวแล้วล่ะค่ะต่อไปอ่ะเอ้ยหน้าตาน่ารักใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมก็ถือว่ารอบนี้เรามาเอาหน้าตากันนะคะดูดิหน้าตาบ้องเบลมากแม่อุ้ยตายแล้วแต่สโนไวท์ไงรอบเนี้ยเราจะเอาสโนไวท์คุณผู้ชมเออไว้รอบไหนเราเอาเทียน่าค่อยผิวสีดำเนาะตอนนี้เราจะเอาสโนไวท์ดังนั้นต่อไปเราต้องหาคนผิวขาวแล้วดูหน้าตาเขาดี ดีไม่ไหวปังไม่ไหวเลยคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือหน้าปกติแล้วเหลือแค่ตรงคิ้วนะคะที่แบบเออมันแอบกดต่ำตามคุณยายทวดเขานิดนึงเนาะแล้วก็ปากที่แบบอวบอิ่มเอ้ยเซ็กซี่บอกเลย อ่ารอบนี้เราต้องหาคนผิวขาวนะคะคุณผู้ชมจะมาสโนไวท์ผิวดำเหมือนบางค่ายไม่ได้นะ <laughs> โอ้ไม่ได้นะอุ๊ยมันนั่งทำไมอะเจ๊ฉันต้องการผู้ชายอุ๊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 ยพูดถึงก็มาเลยอะสงสัยจะเป็นพรหมลิขิตตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น <laughs> อุ๊ยเขามาถึงเขาก็แบบว่านึกถึงเราก่อนเลยเห็นเราผ่านกระจกใช่ไหมอุ๊ยแอบมองเราอยู่ตรงนั้นแอบมองเธออยู่นะจ๊ะอุ๊ยตายแล้วไม่ต้องแอบหรอกค่ะเอ้ยสวัสดีนะคะคุณผู้ชายมาแอบทำอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะเออเปล่านะผมไม่ได้มาแอบทำอะไรเลยนะโอ้โหเขาเดินหนีเราทำไมคะเนี่ยเฮ้ยแต่ว่าไม่ได้สายตาหยาดเยิ้มที่มองมาที่เรานั้นนี่มันแบบว่านี่มันแบบว่าปังนะบอกเลยอุ้ยไม่ต้องมองตาค้างขนาดนั้นก็ได้ค่ะอุ้ยฉันสวยใช่ไหมล่ะหรือว่าดอกไม้บนหัวเราวะ <laughs> เขาอาจจะมองดอกไม้บนหัวเราหรือเปล่าโอ้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นก็เอามาไม่เข้าใจเอาดอกไม้มาทำไมคะมันเป็นแฟชั่นยุคใหม่เหรอคุณอากิระคะถึงฉันเนี่ยจะไม่ใช่แม่นาคแต่ก็คิดถึงมากนะคะรู้ไหม ตายละอุ้ยเขาพูดอะไรอ่ะเขาไม่อยากแต่งงานหรออุ้ยไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ได้ต้องการแต่งงานกับคุณแหมเพิ่งรู้จักกันก็พูดเรื่องแต่งงานซะแล้วอ่ะฉันแค่อยากได้ลูกคุณเท่านั้นเองอะค่ะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับถ้าอย่างนั้นก็ไปเลยฮะ <laughs> อุ้ยอีตาบ้ามาไปลงไปเลยอะไรอ่ะก็ต้องจูบกันก่อนสิคะอุ้ยตายแล้วผู้ชายคนนี้เป็นของฉันค่ะผู้ชายคนนี้เป็นของฉันมองมาเลยมองมาเลย <laughs> มาค่ะคุณอากิระท่าทาง ลูกของเราเนี่ยจะได้เป็นเชื้อญี่ปุ่นนะคะเนี่ยอุ้ยตายแล้วแต่ก็ต้องมาดูกันนะคุณผู้ชมว่าลูกจะออกมาเป็นผีผีผีเฉยอะลูกจะออกมาเป็นสีผิวแบบไหนอุ้ยคุณอากิระใจเย็นๆสิคะอ่ามาให้ฉันตรวจการตั้งครรภ์หน่อยสิคะอุ้ยตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณอากิระเราจะมีลูกด้วยกันแล้วค่ะอ่าไหนดูสีไหนดูสีโอ้โหแล้วใครเลือกสีเสื้อให้ดิฉันหืมเสื้อแดงหมวกฟ้างงมากโอเคได้เป็นลูกสาวนะคะเราจะตั้งชื่อน้องว่าอ่าน้องสนูก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมอ่ะโอ้โหได้เป็นแฝดสองเฮ้ยเราจะได้แต่ลูกสาวเลยปะเนี่ยโอเคชื่อว่าน้องสนุนะคะสนุกกับสนูนะคุณผู้ชม <laughs> อุ้ยตายแล้วได้สีผิวพ่อปังไหมว้ายเลยอ่ะไหนดูซิว่าอีกคนหนึ่งจะได้สีผิวค่ะโอ้ยอีกคนหนึ่งก็ได้สีผิวพ่อเหมือนกันคุณผู้ชมเฮ้ยหน้าตาน่ารักบ้องแบวจิ้มลิ้มกระปุกกระปิกมากเลยคุณผู้ชมฮาราจูกุสุดอะไรสุดนะคะไหนดูซิว่าตอนโตเนี่ยเขาจะน่ารักจิ้มลิ้มแบบนี้ไหมหรือว่าแบบโอ้ยจะมาแผงฤทธิ์ตอนโต
ย
มาดูกันค่ะในรุ่นแรกของเราจะหน้าตาเป็นยังไงจะสุดปังหรือเปล่าอุ๊ย เอาจริงๆก็ปังอยู่นะคุณผู้ชมแต่ก็จะเป็นสโนไวท์เวอร์ชันนาตีอ่ะเออแล้วปากเขาก็แบบจมุตะมิมากจมูกก็จมุตะมิโอ้ยดิฉันพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้เออมันน่ารักอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมแต่แบบเออเราอยากให้เขาตาโตกว่านี้นิดนึงอ่ะอาจจะต้องเล่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่แน่เรามาลุ้นที่น้องสนุกกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงโอ้โห น้องแกนี่ใส่หมวกใส่แว่นปกปิดทุกสรรพสิ่งเลยนะคะไม่ได้ลูกแม่ขอดูหน่อยสิว่าอู้ อุ๊ยคนนี้อาจจะตาโตปะเออก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าคนเมื่อกี้ก็ตอนเด็กๆตาโตเหมือนกันนะคะโตมาก็คือตาหายไปไหนอะตาหายไปไหน ตาไปอยู่กับยายนะคะโอเคมาดูกันวู้ วิเฮ้ยเฮ้ยตาโต เฮ้ยคนนี้ตาโตกว่าคุณผู้ชมคือโตกว่าคนเมื่อกี้นี้เฮ้ยคนนี้ได้อยู่ปะเฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำการแต่งตัวแปลงโฉมให้น้องสนุกของเรานะคะกลายเป็นสโนไวท์กันดีกว่าและนี่ค่ะ finish look ของเราคุณผู้ชมเป็นไงน้องสนุกพอจะเป็นซินเดอเรลเอ้ยทุยทุยผิดเรื่องอ่าสโนไวท์ในอาหัวใจของคุณได้ไหมคะวู้ อุ้ยน่ารักมากเลยคุณผู้ชมโอ้ยปังไม่ไหวเลยอ่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะเพราะว่าตอนนี้สนุกไม่ได้แล้วค่ะโอ้เปลี่ยนชื่อเป็นสโนไวท์เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะเพราะว่าสวยและปังมากโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายถ้าอยากให้ทำตัวละครอะไรอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ